หมอลำบวนเนี่ยไปจ้างหมอลำสังวร ภูมิลำเนาถิ่นฐานบ้านอยู่บ้านน้ำท่วมตำบลเปื่อยอำเภอเลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญลำก่อนเขียนก่อนขาดความสามารถพ่อตัวลำไม่ยิ้มไม่หัวบอกเก่งกลัวต่อผู้ใดใส่ผู้ใดคุยคุยผู้ใดงอนงอนแต่จอนผาแลนตื่นลง หา อันนี้หมอลำคุยได้พี่น้องเด้อ โอ ละดอ นวลนวลเหลือ แม่นว่า เดนะจะฟังเดนอว่าทองเด่นเด่นรอฟังเดนอทองเด่นเด่นรอสมางามกาดบันไผ่พ่อเราหลงคิวกาทงน่ะคือดังคันซ้อนไปวอนมาเขียดแมนในใจเต้นที่เป็นแฟนดอกพ่อนอนางจังของใสห้องห้องผู้สวยกระดอไฟได้แม่นบุญอกอุ่นหวานละสามลีแสงสีในขาวนั้นยวนตาแสงสีในขาวนั้นยวนตาสวยงามบัติน้ำมาเวลายามมองผิวผ่องเหมือนเพชรสลาใบหน้าเหมือนป่าผาซ้อนและทางแสนงอนบัตรปัตตาพรพี่วอนมาพอจะขอดึงหนาวไหลวอนมาพอจะขอดึงหนาวไหลมาไขกระจะพอนอรองของสวยเกือบสี่มวยลงมาเป็นพี่เกือบสี่มวยลงมาเป็นพี่เย็นสติสาวข้ามาลามไก่ใส่แกงไปแกงทิ้งน้องเหลนใจบดเมือสวยเทละเมียมางามเทละสู่ผัวน้องอยู่ใส หากได้นะครับพี่หมอลำเรื่องงานการไม่แพ้ทำเรื่องงานการไม่แพ้ทำจะกอดวันคำจะจูบวันคำเป็นมาหลอมด้วยกัน ดอนฝันละคันถึงตอนหนึ่งดอนฝันละคันถึงตอนดึกหัวใจน้องคือพี่คอยดึกคอยดำพันกันกับว่าคืองูเกี่ยวไก่พันกันกับว่าคืองูเกี่ยวไก่ขาสามสไตไม่หนาวไหลนางรักพี่บ้านเกิดไม่บอกมาลาละพี่บ้านเกิดไม่บอกมาลาพิญญาในหนักหลัดตาหน้าพร้อมและพระหวังคอยคือจะมาไก่กันพันสัวตาตาพรกระใจนักยัวสูงนี่พอป่านสาวเดินบ้านบนปทอมเทียมคิงสาวเดินบ้านบนปทอมเทียมคิงแสนพันหญิงมันบอกคือนางนี่กับพี่เสียด้วยมวยผมงามเด่นพี่เสียด้วยมวยผมงามเด่นพ่อจะจับไหลเด่นเอาขาขึ้นไก่เด็ดกายปืนสินะแม่คุณตรงนนผิวกายเอ็นเนียนตรงนนผิวกายเอ็นเนียนสายตามองเบียนยิ้มในแต่หน้าคุณอกอุ่นร้อนนนผิวกายผิวกายใครหนอจะมาเหมือนคิ้วโก่งกายกับวงดันใครเราจะมาเหมือนสมเจ้าหน่อนางสวยปางสวยเป็นกระเยงยวนสวยปางสวยเป็นกระเยงยวนหน้านวลกายกับสำเนียงขอตะทีมาจักที่ได้ขอกอดตะทีมาจักที่ได้ขอจูบจักที่จะได้ไหมแก้มเธอ อย่ามาสินี้อย่าทำเพียนเซอ แต่มาเสนี่จะทำเพียงเธอก็หอมแก้มเธอพอดังฟังหมายจองห้องห้องเนี่ยบาทำเน้นเด่นแทงห้องห้องเลี้ยงถ้าเน้นเด่นจังจะมาหอมกินแพงไปละกลุ่มดวงเดไทยเอ้ยไทยไทยเอ้ยไทยผู้ไทยเป็น เป็นปีอย่างนี้เพิ่งแพ้เอามือลงแหน่เบิ่งเนนอไทยไปสองต้นไทยสาวบอกว่าพี่นอนนำผมเผาขาสีสู่แถม สุดแถมมาบอกเราว่าเขาเลย นี่หรือเทพธิดาเมืองไทยนี่หรือเทพธิดาเมืองไทยนางงามปีไหนมาใส่ไรเหมือนเธอยืนเด้อยืนเก้ออยู่ทำไม ยืนเด้อยืนเก้ออยู่ทำไมพัสลาสาวไทยนางงามจักรวาลขอกอดได้ไหมนงคานขอจูบได้ไหมนงคานดิ่งไหนไม่ปัดสวยทางงามตาเสียงข้านว่าลำปังเสียงไม่เสียงข้านว่าลำปังเสียงไม่หาไผกบโกคือน้องสองคนสารคนสารคนไล่ลำ งามคำเรามาลำกันไปในกันลำแบบไม่ที่ลำไทยคนลาวเขารักษายังทองไทยแลนด์ลำสีมาเทียบทำเสียงแคนลำสีมาเทียบทำเสียงแคนน้องสาวไทยแลนด์ขอเป็นแฟนแม่คุณหนุนลำท่าลำไทยเท่าหงหนุนลำท่าลำไทยเท่าคงลำและเข้าสู่เมืองเราด้วยทุ่งทางกันมากกว่ากันแน่นในละแกนกุมเมืองดา อ้าว เป็นยังไงจะมาผ่อนข่อยเมื่อยบ่ โอ้ยเจ้าเขาบอกเมื่อยข่อยขึ้นเมื่อยแต่ มาบอกคือ ข่อยไม่ได้เท่าได้ข่อยเกิดรุนซื่อเนี่ย เอาละพี่น้อง แล้วบุญผลามีไผ่ล่ำขึ้นกับบุญเฮ็ดบุญนี่ก็ยังเฮ็ดยังบอกคือเฮ็ดบุญ คุณยังบอกคือคุณพ่อคุณแม่ แกยังบอกคือแกวัดแกว่าหายังบอกคือหาเห็ดหาสางมั่งยังบอกคือมั่งคำพี่ ดียังบอกคือดีน้ำพีน้ำนองมองห้องยังบอกแม่ห้องหัวกินศีลยังบอกคือศีลธรรมคำยังบอกคือคำขอย่อยังบอกคือย่อขาผู้เฒ่า เจ้าพ่อเจ้าย่อขาผู้เฒ่ามันในบุญนั่นบ่คือได้ย่อเนี่ยบ่เย็นเนี่ย แล้วที่ยังบอกคือยิ่งเหนือเสียยังบอกคือเสียแนวแล้วยังบอกคือแล้วเต็มเท้ายามยามนักเหรอ
ยังไงเนาะ
ไว้ ถึงมันยกขึ้นยกกันนั่น ยามน้ำมาเคยถามถึงเรื่องเขาว่าเอาอย่างมาเอาบัวบ่เรียกคนพี่น้องขั้นมาพ่อกันแล้ว จังไหนน้อพี่น้องเอ้ยพนา10 ปีเงี้ย20 ปีเงี้ยจะเข็นขึ้นมายามสาร ขั้นเห็นกันแล้วดีอกดีใจแน่บ่นั่งเกี่ยวกันตลาดนั่งที่พี่หนเฮาตั้งแต่เราเป็นสาวสน้อยพี่น้อง เขาก็มาพอจนหล้นกันไปล่ำสกันสายสกลนคร หมอลำภาษาพี่น้องแต่กี้ ก็เลยบ่เห็นมันมาเห็นเราแล้วใครเราก็ทั่วหมดจะสั่ง <laughs> บ่เป็นท่าทางได้บ่จัก อันนี้เกี่ยวกันก็เกี่ยวหลายก็บ่ดีตัวละฮะ เกี่ยวหลายพนไม่ยาก เครือเกี่ยวไม้ไข่เกี่ยวคนโซ่บักแตงโมเกี่ยวไข่ไม่ใหญ่เกี่ยวข้าวสารแม่บ้านเกี่ยวลูกในทอง ข้องเกี่ยวกองน้องเกี่ยวป่าหน้าเกี่ยวเข่าหลวงปู่เฒ่าเกี่ยวกับเนน ปลาแดงเหม็นเกี่ยวกับตำมักสมบ่มเกี่ยวสาวห้ามนางงามเกี่ยวเบาโกโซเกี่ยวขาหนักแรงขี่มาแห้งเกี่ยวบาดเปื่อยเลื่อยเกี่ยวแป้นมาย่างข้างเกี่ยวปากดากเกี่ยวดากจับตุหากันเสด็จคอยกระดันเจ้ากระเด้งติ่งลงพ่อแม่นเดี๋ยวแกหอดเมืองแม่นขาพระอินทร์ตอกต้อยมันกายมอนเจ้าซ้ำกันว่าเดนอ โอ้ยนอโอ้ย โอ้ย นายาวจังหน่อยแบบนี้นะ เจ้าก็เด้อหางเครื่องเฮาให้ได้เล่นมาเห็นลูกเพิ่นนี่ เฮ็ดอีหลีแต่เห็นนี้ลูกเพิ่นจะมาควบโมเล่นขายสร้างกับพ่อดอกพี่น้อง พวกโมเล่นขายปอบ่ได้แซ่แต่ควบฝันแต่แท้ยังแปรเดียวก็ใส่เบอร์อยู่เด้มันบ่แน่นอนในคนเท่าแม่นบ่ แล้วเฮ็ดจังบ่นั่นเฮ็ดดีๆมั้ง จุดจุดจุด เอาเรือแม่ เรือแม่ก็เดินมาแล้วมาในพานางผ่านยานมองวันสองออกทางหัวไทยไปหาลันไปท่าทำทานลงนุ่งนักสาวเอาใส่ซ้อนซ้อนอละซ้อนเจ๊มาฟังรับลำมวน มวนบ่ มวนบ่มวนบ่นอ นี่มือนี่ซุ่มเก่าหนุ่มสาวคงสิว่าดูมาดูว่าเจ้าคือจังดูหนัง ก่อน กันกระท้องร้องทาง
ส่งไอ้เต้เด้อส่งไอ้เต้แน่เต้สิไปยามแน่
แต่จากสาวน้อยว่าน้องว่ามันเป็นเงาพี่น้องเขาส่งเสียงกันศิลปะมันสำคัญสำคัญเพราะเป็น มาเร็วมาก่อนนำเนื้อมาแก่กำลังเป็นใจก่อน เอาเอ้ยดูไทยอยู่หน้าพอดีเอาหัวใส่น้ำมาข่อยในเด้อพอดีข่อยมะม่วงอยู่พี่เด้ น้ำมัวลำอยู่พี่เอาหัวใส่น้ำใส่แน่ข่อยแน่
สอยสอยพี่น้องทั้งสอยผู้ใดดูฟ้อน อายุดีมีแห้งมันสะโขสะคนเด้อปวดแข้งปวดขาไข่ซวงไข่เศร้าเด้อเบาหวานความดันไข่เศร้าผู้ใดดูฟ้อนฟ้อนเด้อแม่ใหญ่เอ้ย
ไอ้หมอลำสังวรอยู่ดีมีแห้งค่อยแข็งได้มื้อเช้า
เดี๋ยวเอาค่อยเขียนตัวขออนุญาตนะเนี่ยนี่ได้ของพี่บอกทำของเพลง บุญพรแล้วก็มาลั่นไม่รู้เก่า
อย่าสิว่าแกงต่อเอ้ยมันมีแต่ซุ่มกล้วยเคียงอะไรอยู่น้ำห่านเนี่ย
โย่ ก็จะหุ่นไม้ก่อนแน่กล้วยเทียบกับกล้วยได้มันไม่แน่อื่นได้นะ ว่าเขาบอกว่าฮอทดอกจะคนเนี่ย
แข็งขวดเหนียว
เออแม่ เอาเด้อแม่ เด้อแม่คอยจะฟังนะบอกโต บอกโตเสื้อโคสากรแก่ทางขอได้ตั้งใจเฮาขึ้นบ้านกับสร้างออกจากบ้านเขาดูเสเวทผ้าละคติถ้อยสารขี่คอไพ่แก้วผ้าละคดีใจเหลวหาไทยสมเสียนสมเสียนต่างคนต่างสะอื่นแขกหน่อยเด็ดสารกับสร้างออกเลยแม่นจากบ้านจากบ้านเขาสุบเสใสแสนดีใจพร้อมลำมาพร้อมลำบ้านหลังสี่พ่อผมละบ่อำมาก่อนดอกคือเขาดอกใหญ่บ่ใส่ลำมันได้สู่ขอฟังสารผู้หนึ่งขี่ทางนา ทางนาขาขาบนคอผู้หนึ่งเกาะทางหลังนางแทงหางย้อยบักจางในโหนหน่อยแขนหางทางใหญ่หมอลำในวางนี่วางนี่เส้นเจ้าว่าดูหมอสังวร นี่หูความเดินฟังเพลินเพลินออดสอดวันไหลก่อนนี่มีละคตินับสำก่อนลำผมว่าอ่านหนังสือออกมาทั้งสร้างเจ้าขี่มา เตรียมตัวซื้อสร้างนะพี่น้องขอเอาสร้างมาละตัวขนาดได้ไหมเนี่ย แล้วพนมาสร้างเอ๋ยสร้างบักดือสร้างบักดือสิสี่บ่พี่น้องสร้างหมอลำสังวรเจ้าสี่บ่ หมอลำมันสาเจ้าสี่สร้างบ่ บ่ซื้อดอกว่าสันละ แต่เห็นขี่อยู่นอกบ้านเขายังย่านเลนให้ไปซื้อหาที่แตกยังเข้ากูมีก็ควายพัฒนา ขั้นสร้างบักดีสร้างบักดีหมอลำมันสาบ่ซื้อบ่สกีไปไก่ทั้งกำเมื่อแข็งกำแพงให้ผู้สาวหยาดแยงก่อนเด้อสร้างบักดีสร้างบักดีขั้นพี่น้องบ่ซื้อสิขี้สร้างเปลือกแก้วไปกินยาอ่อนแต่ใบ ไปก็ไปดีถอนบักสาวซิ่งกันหาบักบกสินผู้สาวเฮีย บักแม่ห้างแก้สินห้องผู้สาวทาอยู่ป่ามอนไปก็ไปดีถอนขุนสโลโออวดยามจะยกจ้างง่ายเด่นภายสายแต่หางให้เจ้าวางตีนยอมคันผู้สาวเขามอมให้ก้าวว่าสิห่างห่างเจ้าจะได้กระดางตีนที่ท้องทอนแต่ต่อ คันตีนงอเจ้าอย่าไปตำต่อไหลเดิมตีนไปอย่าไปตำต่อหลัวตีนขวาอย่าไปตำต่อซ้ายตีนซ้ายอย่าไปตำต่อสอดไปดีหรือสร้างตัวดีพี่งามลูกทรงสร้างแก้วไปก็ไปดีแล้วบักนาคินผู้เขียนแห่แบนผู้สาวเสียนน้ำเจ้าอย่าโอยคือ โอ้ยโอ้ย โอ้ยนา เฮ้ยมาแค่ โอ้ยพี่น้องบอกว่าขอดูกลางน้ำเจ้าของอยู่ บอกให้เขียนงอนแล้วสิปล่อยข่อยสบายตอนนั้นนอ ได้ก็ได้เมียขี่ปล่อยหน่อยใจได้เคยได้ฟังไปถอกขี่จมเมียขี่ปล่อยวันเนี่ย หยุดพูดเสียเถิดนะจ๊ะหยุดพูดเสียเถิดนะจ๊ะที่เธอพูดมาเนี่ยมันไม่เหมาะสมนะคืนเสียงเสียงดังโคมโคมคืนเสียงเสียงดังโคมโคมมันไม่เหมาะสมเสียงดังรัดปากเพราะสั่งรำคาญคำพูดของเธอทุกวันดาสาวได้เย็นงามทุกวันดาสาวได้เย็นเธอเห็นผู้เป็นอะไรกันนะกลับบ้านไม่ตรงเวลากลับบ้านไม่ตรงเวลาเธอปล่อยเธอด่าว่าผัวกินเหล้า หยุดพูดเถิดที่เท่าผัวกินเหล้ามันจะเป็นอะไรกินเหล้าแล้วมาผิดตรงไหนแล้วทำไมเธอด่าเสียดสีพูดจาว่าผัวไม่ดีพูดจาว่าผัวไม่ดีบักบอบบักผีบักบอบบักผีบักบอบบักผีไล่หนีจากบ้านบักหัวถือโคราชละมาบ้านกู ปาดโทมันก็โพดเอาแท้ปาดโทมันก็โพดเอาแท้เสียงหายแว่แว่มาแต่ผัวขี่ขาน บอกขึงก็ว่าผัวสัวผัวนี่ตัวละพาเหตุพาทำ แก่มาผู้บรรดาเพิ่นปล่อยกำของไข่ไก่หลีแม่อาเอากันมาในตัวแก่จนเฒ่าก็มีลูกมีเต่ามีเฮือนมีนาเฒ่ามาคือมาเบาจังสี่มาไล่ผัวนี่นะแม่สีพันยาป่าจะป่ายอมเป็นพอห่างสินสงสารไหนมาแบ่งมาปัน แบ่งกันก็สิหนีเมื่อนี่ขันให้หนีนี่น้องเฒ่าเจียมเนาะ
สิเฮ็ดจังได
มาแบ่ง ให้เคิมเนื้อ
เอาไปเบิดโลด บ่แบ่งบ่แบ่งเอาไปเบิดโลด
ให้เพิ่นเลยบอก กูมึงเสียงจ่าเสียบอกกูมึงเสียงจ่าเสียงบ่ได้มันจมแม่เฮามันด่าให้เฮามันปล่อยให้เฮาให้เฮาก็ไอ้เถ่า หนังเหี่ยว
เหี่ยวกะสร้างมัน เฮ็ดกระด้างถึกน้ำกะยังบานเนาะหนังกองย่านนาน้ำหดมากะตีตั้งตึง
เพิ่นบอกเกี่ยวว่อนปากแกมาคุยสาวซ้ำน้อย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 เสียงโว้โว้เพิ่นปล่อยน้ำกลเสียงโว้โว้แต่ว่าปล่อยน้ำกลข่อยบ่สนแนวเมียแบบนี้พวกผู้หญิงน่ะบ่มีแต่เจ้าป่าอีต้องไปเอาเมียซ้ำน้อยซ้ำน้อยก็ซ้ำน้อยซ้ำน้อยแค่มันหนาวว้อยว้อยจังอาสมพี จังอาสมพี
เท่าก็มีของอยู่ในเนาะ เท่ามันก็เอาหวีมานำอยู่มันบ่ได้เอาไว้บ้านเด้อเดี๋ยวนี้
เอาไว้เตาเหยียดบ่แม่นบ่
ยุคนี้ก็ยุคพัฒนา ยุคนี้ก็ ยุคนี้ก็ยุคพัฒนา สมัยเงินตราเหล้ายาก็แพง เงินทอง 800 แดงๆ ค่าเหล้าค่าแกงวันเดียวก็หมด เดี๋ยวก็อดได้กินของแพง ค่าแรงทำงานทั้งวันเงินเดือน 9,000 ยังดันเกเร เมาเหล้าเข้าบ้านดื่มเซเที่ยวยำเปมันเกินตัว มีลูกมีผัวมันกวนใจ ผู้ใดก็ว่าเป็นคือเจ้า ผู้ใดก็ว่าเป็นคือเจ้า มานี่บักเฒ่ามานี่ ผู้ใดก็บ่เป็นคือเจ้า กินเหล้าเมาเหล้าโลดความเก่า กินเหล้าเมาเหล้าโลดความเก่า ขึ้นมาหัวเสียงพ่อพ่ออยากจับมันห่อใส่กาดองเมามาอยากยองให้มันตายซ้ำสาเอา ผัวมามาสิได้เพิ่งย้อน อยากจับไม้ค้อนย้อนใส่กาดแก้ ใส่หัวล้านใส่ ยุคนี้สิทธิเท่ากัน ยุคนี้สิทธิเท่ากัน ตัวเธอตัวฉันรักกันแล้วนะ รู้ไหมตอนเข้าวิวาห์เธอมีฉายาว่าเป็นเจ้าบ่าว ส่วนเจ้าสาวผู้งามเลิศเลอ เจ้าบ่าวไปว่าอะไร เธอผู้รับใช้เจ้าสาวนี่เอง พูดอะไรก็ให้ผัวเก่ง ทำอะไรก็ให้ผัวเก่ง อย่าเป็นนักเลงนะพ่อเจ้าบ่าว ได้แม่เจ้าสาวไล่ออกจากงาน พ่อตาหวานคนโกอย่าว่าแต่โตไรเด้อคุณพี่ ฮู้จักหน้าที่ก็อยู่บ่แล้วอาย ของเขาโอแม่นเขาหัว มันมีกี่ตัวกี่คำกี่ข้อ บอกมาให้พ่อนะพ่อคนเก่ง ถึงตดถึงเก่งยังบ้าง พูดมาห้าข้อพอดี พูดมาห้าข้อพอดี หน้าที่สามีโบราณกล่าวมา แต่ทำไม่ได้ดังจะสั่งเยี่ยมละอา ผู้ชายเป็นคนแท้แต่กะล่อนหนาจริงไม่มี ข้อหนึ่งยกย่องภรรยาลับหลังนินทาว่าเมียไม่สวย ดูหมิ่นว่าเมียไม่รวย พ่อผัวแห่งสวยพูดเอาแต่ได้ เพราะความเป็นใหญ่ให้ทำงานคนเดียว เพิ่นงานเที่ยว มาเล่นเบิดมื้อเบิดเว็นแต่เช้าฮอดค่ำเฒ่า หำกำนี่จะแม่นเจ้าเว้า ดีแท้แต่เจ้าของห้อง สามีจำดีกะดอ มีห้าข้อแต่ทำบ่ได้ ผัวเฮาจังไร อย่าคุยโม อย่าคุยโม
มาเที่ยวอำนาจเถิดนา มาเที่ยวอำนาจเถิดนา มา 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 มาร่วมกันสร้างสรรค์ มีมากหลากหลายสารพันนะ มีมากหลากหลายสารพัน ร่วมมือใจกันทุกวันมาไอำนาจก้าวไกลหมู่บ้านหมอลำอำนาจก้าวไกลหมู่บ้านหมอลำ ธรรมอำนาจเจริญวัฒนธรรมอำนาจเจริญอำนาจก้าวเกินเพลิดเพลินสดสีรักษาจารีตประเพณีรักษาจารีตประเพณีสืบสานสิ่งดีมีดีหมู่บ้านรักษาอำนาจของเรารักษาหมู่บ้านอำนาจของเรา ซุ่มซนหมู่คนดำนาซุ่มซนหมู่คนดำนาซุ่มซนหมู่ชาวบ้านมาเฮกันหลอนเอาบุญเดือนสี่ประเพณีโซขวัญสุดบ้านสุดบ้านกันเอาไว้แม่นสุขีไว้นานละนานวลในมีนา นานวลในมีนา นานวลในมีนามีผู้สอนลำก่อนลำซิงมีผู้สอนลำก่อนลำซิงสนุกจริงๆมาเที่ยวผักนา
สวดสวด อยู่กันในมา5-6 ปี อยู่กันในมา5-6 ปีมีแต่สิ่งให้พี่เอาผัวฝรั่งโอ้ยพวกเขาหันอีกนะ จักว่าไผ่ได้อุกังจะมาค่อยเลยว่าอุกบอกอ่างอย่างไรผัวฝรั่งเชิญเลยเชิญเลยอยากไปไปเลยไปเลยอยากไปไปเลยไปเลยแต่มันสามไว้ให้ไปเลยเถิดนะไม่หึงไม่หวงกันนาไม่หึงไม่หวงกันนาไปดีเถิดนะฉันไม่ข้องเกี่ยวบอกได้คำเดียวว่าไปเลยไปเลย จะแต่งเนี่ยก็แต่งกันไป จะแต่งเนี่ยก็แต่งกันไปฉันไม่เสียใจไม่ร้องไห้หรอกนะจะแต่งกับฝรั่งบังค่าเอาผัวเนี่ยฝรั่งบังค่าตัวฉันไม่ว่าเชิญเลยเชิญเลย ได้ผัวเนี่ยฝรั่งเข้าทีได้ผัวเนี่ยฝรั่งเข้าทีถือฝรั่งนี่ก็เข้าทีหรอกนะได้ผัวเนี่ยฝรั่งบ้าบ้าได้ผัวเนี่ยฝรั่งบ้าบ้าจังแม่นสมน้ำหนา สมน้ำหนา ให้บ้านซาเบิดปี คิดดีแล้วพ่อน้องหลานคิดดีแล้วพ่อน้องหลาจังไปหาเอาผัวฝรั่งเอาคนไทยเราไปหยังแล้วน้อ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 งเอามาผัวคนไทย
No, no, no.
โนแห้งก็บ่ได้โนโน โนแตกกันเนาะ เอาคนไทยล่ะไปหยังแล้วน้อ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 งฟ้ารังดองจะที่เอาอยู่บ่ฝรั่งดองเอาบ่
No, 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 no.
เอาเยอะ ฝรั่งดองจะที่เอาอยู่บ่อย่าคุยว่าบ่ให้ที่บ้านเขาเย้ย สาธุเด้อ 1 2 3 4 5 6 7 8 9หมอลำทั้งเก้าคนนี่ให้ได้ผัวฝรั่งหมดทุกคนเด้อเอาบ่ ให้ได้ผัวฝรั่งกะเทยจังสมผืนจังสมผืน
โอ้ยละพี่หมอลำจังหวะละพี่ใช่เอ้ยสุดแต่ลำทั้งสั่นละหันทั้งเย้ากับมาเจ้าทั้งรองสุดแต่ลำก็ละแม่นลองแล้วลองแล้วมาลำเตยเอ้ยพญาน้องนี่ละเป็นศาสนาน้องนี่ละเป็นศาสนาได้บ่ซาเหมือนดังเสากรุงไม่มีน้ำหอมน้ำกรุงไม่มีน้ำหอมน้ำกรุงดวงแต่ผ้าถุงผิวทากระปุกผู้คนย้ำหมิ่นตั้งตำดำกา สาวนาไม่สวยวิไลเลยไม่มีใครสนใจไปหาอยู่ไปตามท้องไร่ท้องนาอยู่ไปตามท้องไร่ท้องนาหากบเก็บปลางมหอยสิบกินตำบักหงเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ไม่รวยไม่สวยโสภาทำไร่ไถนาตะแดดตะฝนอยู่ไปตามภาษาคนจนลำบากลำบนขาดคนเหยียบก็เลยต้องอยู่เดียวได้ไร้แฟน สายแนนก็ยังหาไม่เจอได้แต่นอนละเมอคำควรหวนหาโอ้เอ้ยโอ้สาวสนาไรวาสนาพับกับสุขเป็นสาวข้างโคกนั่งโศกคำตม ละทมหัวใจของน้องกันน้องเดียวได้ไรคู่วาสนาละว่ามาทรงอยู่ทรงอยู่โอ้ยทรงอยู่ทรงอยู่ได้นอนมองน้ำตาโอ้ยนั่นลานานวลในนี่นา ลานานวลในนี่นา วาสนาสาวนาตำต้อยคิดแล้วน้อยหัวใจเด้เด้หัวอกสิเพสิตายแล้วตายแล้วตายแล้วสิตายแล้ว เอามาหาพี่มา เอามาหาพี่มาน้องจะพาเพลิดเพลินเที่ยวชมอำนาจเจริญสุขใจเหลือเกินไหว้พระเจ้าใหญ่สงบจิตใจซึ้งในพระธรรม อำนาจเจริญวิไลชมป่าดงใหญ่แดนหัวตะพานขึ้นสู่ฝีมือมานานกลุ่มทอจากสารกลุ่มของที่นี่เตรียมบารมีพระศรีเจริญ เชิญชมสินใบเสมาเรืออำนาจงามตาเส มาพันปี พระเจ้าใหญ่วิสัยศักดิ์ศรีศักดิ์สิทธิ์ฤทธีของดีเมืองเก่าพระเราเทศนิมิตถิ่นเมืองพระนาง ปทุมราชมองสาสักสู่วัดถ้ำตู่ทองของแดนฤาษีทับสังแก้วแววมณีทิวทัศน์สวยดีดันมีดังเกิดบ่อสมผู้สิงยิ่งงามอยู่ตา กลับมาเที่ยวสานุมานกลับมาเที่ยวสานุมานก่อแก่งตะการชายแดนฝั่งคงยำแรงแสงอาจสะดงยำแรงแสงอาจสะดงไหลเหลือยไหลลงไหลลอยละดิคลื่นลมพัดฟองไหลนองวนผู้โลนอำเภอเสนางสูงสาวคิงบางถิ่นงามผู้ไทยลำห้วยละองชื่นใจแสนสุขฤทัยเมื่อได้ไปเสียงลมเพลงสูงจางอำนาจเจริญฉันไปน้ำนองไปน้ำเด้อละแม่นน้องบ่อำนาจเจริญแม่ละมวนกระดอปานดานดังสวรรค์เอ้ยนั่นละนานวลในนี่นา ละนานวลในนี่นาสมลือสาอำนาจเมืองความดี ประเพณีวัฒนธรรมเยี่ยมหาใสท่านเทียมบ่มีใดมีใดมีใดบ่มีใด
ถึงแก่ก็เพียงเนื้อหนังถึงแก่ก็เพียงเนื้อหนังติดปิ๊บดังบอกว่ายังไหว เท่าคอมตามวัย ถึงแก่แล้วก็เพียงเนื้อหนังถึงแก่ก็เพียงเนื้อหนังเตะปิ๊บดังบอกว่ายังไหวแก่เข้าเท่าคอมตามวัยแก่เข้าเท่าคอมตามวัยเอาพิษมีภัยหัวใจยังจะเจออีหนูจุกกูสบายทางบ่ายสายตรงโทรมาทางบ่ายสายตรงโทรมาไม่มีปัญหาสมดังใจหวังมีเงินมีทองมีตังมีเงินมีทองมีตังจะเสียหายยังดูจุกกูเอาอีกจากโลโก้ดีจะตายเขาตามล่ากับผู้เลี้ยงสร้างเถ่า สร้างเถ่าใครข้าได้กินข้าขั้นแบ่งเลี้ยงกับสะดอสร้างน้อยสร้างน้อยก็สร้างน้อยสร้างน้อยตายจ่อยเป็นบ่มีกันสาวเป็นเลิศน้อยจังพระเจ้าเล่นแค้นกันปักแดดน้องสะพังเจ้าไปฟังกับไผ่จังไว้กันลืออายไปฟังคำคุมมากันเสือเสือข้ามือลาขอฟังคำสาซอเบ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 าเอาอายเป็นหางกันเอาเรียงเคียงดาวเอาเรียงเคียงดาวไทยพักเราสอดคืนยามสวยหลับลื่นผู้จันวันเวเลิกกัน เกณฑ์หัวใจกระต่ายน้อยยามแม่ตกตำต้อยกระต่ายน้อยคอยจันกันฝันกันเจ้าเห็นหน้าดังมาคาดมือละเดือมีแต่กิกก็นอเอาเอียเอาเอียก็ดาวเอียเอาเอียน้ำนองอยู่
ลืมจังว่าคืมเต้าหาขันขันตีขันเนื้อที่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 ไผมาจืมยา แฟงไหวหาทำเฮาโอ้โหน้องเอ๋ยมีสู้กับมีก็จับปากกับมีพลารายาพี่ก็ทิ้งไว้ได้ของจริงนะพี่ไม่ทอดทิ้งเท่าวันตายถ้าไม่จำใจมาถึงจะตายพี่ก็ไม่ว่า สงสารพี่เถิดนะแก้วแก่นกับแฟนผู้ใดแก้วแก้วแก่นหรือแฟนผู้ใดคนใครใครคือน้องเขาไผ่นอกันเขาเป็นกูมาเอากูกับสะดอจังไง จังงาก็จังไงจังอาพี่นอนโสดมาจังใดนาละเจ็ดนานวลนวลนา ทางตากับสีบ่อยเคยทางตากับสีบ่อยเคยเมื่อเป็นเคยแม่เจ้าบ่เรียกพระสงฆ์พ่อเฮียงเอ้ยนี่พระสงฆ์พ่อเฮียงดาวดาว
ค่ะ ขออนุญาตเด้อค่ะ วัฒนธรรมมาให้คุณแม่